รัสเซียกำลังส่งทหารรับจ้างWagnerไปประจำการบนเรือในกองเรือลับเพื่อขัดขวางการตรวจสอบจากต่างประเทศ เนื่องจากมาตรการคว่ำบาตรของยุโรปส่งผลกระทบต่อเส้นทางการเดินเรือในทะเลบอลติก และเตรียมรับมือกับการโจมตีด้วยโดรนยูเครน ปูตินป้องกองเรือเงาขนWagnerขึ้นควบคุมเรือเซเลนสกี้ขู่แรงเตรียมจมเรือเงาทั้ง700ลำสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ชมครับการคว่ำบาตรเชิงกลศาสตร์ที่ยูเครนกำลังทำอยู่ในปัจจุบันต่อรัสเซียนี่แหละครับยูเครนไม่ได้ทำการคว่ำบาตรเฉพาะกองเรือเงาของรัสเซียเท่านั้นอีกต่อไป แต่ยูเครนกำลังทำลายการโจมตีของกองเรือเงาของรัสเซียต่างๆเหล่านี้ท่านผู้ชมครับการโจมตีที่เกิดขึ้นใกล้ตุรกีในทะเลดำนะครับรวมถึงการโจมตี เรือบรรทุกน้ำมันที่ทะเลอาซอฟนะครับลอสตอฟออนดอนรวมถึงการโจมตีในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่ห่างไกลไปถึง 2,000 กิโลเมตรนี่เลยครับแท่นขุดเจาะน้ำมันหลายแห่งในทะเลแคสเปียนมันก็ถูกโจมตีเรือลาดตระเวนของกองทัพรัสเซียที่ตั้งใจที่จะใช้ปกป้องแท่นขุดเจาะน้ำมันในแคสเปียนนี่เลยครับดูเหมือนมันไม่สามารถป้องกันอะไรได้แม้แต่ตัวเองมันก็ถูกโจมตีเหมือนกับเกิดขึ้นที่เรือต่างๆในทะเลดำนี่แหละครับที่ตอนนี้กองเรือทะเลดำไม่มีที่จะอยู่เลยแหละครับย้ายไปอยู่โนโวโรซิสก็ถูกถล่มโดยเฉพาะเรือดำน้ำที่เกิดขึ้นล่าสุดนี่แหละครับมีการมุดใต้น้ำทะลุทะลวงฝ่าระบบป้องกันต่างๆที่มีมากมายของรัสเซียไปโจมตีเรือดำน้ำชั้นวาซายันก้าสำเร็จซึ่งดูเหมือนสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของการโจมตีทางทะเลนี่แหละครับ ยูเครนตอนนี้ปฏิบัติการครบ4ทะเลแล้วท่านผู้ชมครับไล่ตั้งแต่ทะเลดำทะเลอาซอฟทะเลแคสเปียนล่าสุดไปถึงโน่นเลยแหละครับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเซเลนสกี้กล่าวว่าเรือ กองเรือเงาของรัสเซีย700ลำตอนนี้ได้รับการอนุมัติในการโจมตีเรียบร้อยแล้วและยูเครนกำลังบังคับใช้รายงานใช้การโจมตีเหล่านั้นด้วยโดรนกองกำลังพิเศษและการเข้าถึงมันกำลังเพิ่มขึ้นทั้ง4ทะเลนะครับซึ่งทะเลดำทะเลอาซอฟทะเลแคสเปียนเมดิเตอร์เรเนียนมันกำลังกลายเป็นเป้าหมายในการคว่ำบาตรครั้งต่อไปที่กำลังจะเกิดขึ้นและดูเหมือนมันได้รับการสนับสนุนชัดเจนจากทั้งอเมริกาและชาติยุโรปทั้งเรื่องของภาพถ่ายดาวเทียมการระบุพิกัดนะครับแบบเรียลไทม์จนสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำซึ่งยูเครนทำเพียงชาติเดียวลำพังนี่แหละครับมันทำไม่ได้แน่นอนขณะที่รัสเซียเองก็เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วท่านผู้ชมลองคิดดูการไปโจมตีใกล้ชายแดนตุรกีนี่แหละครับ ระยะทางมัน 800-900 กิโลเมตร มันไม่มีทางที่จะมีการระบุเรียลไทม์ได้จากความสามารถของทางฝั่งหน่วยข่าวกรองของยูเครน มันต้องได้รับความร่วมมือจากชาติใดชาติหนึ่งของชาติยุโรปอย่างแน่นอน รวมถึงการโจมตีในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนี่แหละครับ ซึ่งมันเกิดขึ้นจากการโจมตี กองเรือเงาครั้งล่าสุด การโจมตีมันไม่ได้เกิดขึ้นจากโดรนผิวน้ำ Sea Baby นะครับท่านผู้ชม การโจมตีที่เรือเมดิเตอร์เรเนียนนี่แหละครับ มันเป็นการใช้โดรนไปหย่อนระเบิดใส่ เหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามพื้นที่การสู้รบตามแนวชายแดนที่โดรน FPV นี่แหละครับ มันพกพาระเบิดไปแล้วก็ปล่อยระเบิดหย่อนใส่ในเรื่องของระบบป้องกันภัยอากาศต่างๆ อย่างเช่นบุ๊กทอแพนเซอร์นี่แหละครับ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไกลถึง 2,000 กิโลเมตรนี่แหละครับ มันต้องมียานแม่พาไป แล้วโดรนนี่แหละครับอาจจะต้องขึ้นบินจากยานแม่อาจจะเป็นเรือนะครับลำใดลำหนึ่งแล้วจึงจะสามารถไปหย่อนใส่เรือเงาของรัสเซียที่อาจจะบรรทุกน้ำมันหรือไม่บรรทุกน้ำมันก็เป็นไปได้ แต่มันเกิดขึ้นในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เพราะฉะนั้นศักยภาพของยูเครนมันคงไม่สามารถไปได้ไกลกว่าทะเลดำถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากชาติใดชาติหนึ่งของสมาชิกยุโรป ขณะที่รัสเซียเองก็ดูเหมือนมีการพร้อมเตรียมพร้อมสำหรับการที่ ยูเครนจะเปิดปฏิบัติการคว่ำบาตรทางกลศาสตร์ครั้งใหญ่เหมือนกัน รัสเซียมีการส่งกำลังทหารรับจ้างกลุ่มWagnerนี่เลยครับไปประจำการบนเรือรบกองเรือลับหรือว่ากองเรือเงาต่างๆนี่เลยครับเพื่อขัดขวางทั้งการตรวจสอบการโจมตีนะครับจากมาตรการคว่ำบาตรที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งชาติยุโรปรวมถึงยูเครนเองซึ่งมันกำลังกระทบต่อเส้นทางเดินเรือในพื้นที่ทะเลต่างๆโดยเฉพาะแถบทะเลบอลติกนี่แหละครับและเตรียมรับมือกับการโจมตีด้วยโดรนของยูเครนขณะที่สหภาพยุโรปนี่แหละครับก็เพิ่มการขึ้นบัญชีดำกองเรือเงาของรัสเซียรับเพิ่มขึ้นอีก41ลำทำให้จำนวนเรือที่ถูกห้ามเข้าท่าเทียบเรือต่างๆการประกันภัยต่างๆการบริการต่างๆในยุโรปตอนนี้มันมีมากกว่า600ลำแล้วท่านผู้ชมครับสวีเดนได้ควบคุมเรือบรรทุกสินค้าเอลเดนของรัสเซียไว้หลังจากที่เรือลำดังกล่าวนี่แหละครับมันเข้าสู่น่านน้ำสวีเดนโดยที่เอกสารไม่เรียบร้อยเจ้าของเรือถูกคว่ำบาตรเนื่องจากว่าการขนส่งอุปกรณ์มันเกี่ยวข้องกับการผลิตอาวุธของรัสเซียขณะที่นักนำร่องทางทะเลชาวเดนมาร์กรายหนึ่งรายงานนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่Wagnerนะครับหรือว่าทหารรับจ้างขึ้นชื่อของรัสเซียขึ้นไปบนเรือพวกเขาจะจัดการการเข้าถึงสะพานเดินเรือขัดขวางการสื่อสารระหว่างกัปตันและเจ้าหน้าที่เรือและผลักดันให้ใช้เส้นทางที่หลีกเลี่ยงการตรวจสอบกองเรือลับเหล่านี้นี่นะครับมันไม่ได้ขนส่งแค่น้ำมันเท่านั้นท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ตะวันตกประเมินว่าส่วนประกอบสำคัญของการผลิตอาวุธกระสุนปืนต่างๆสารตั้งต้นในการวัดผลิตและวัตถุระเบิดต่างๆนี่แหละครับรวมถึงอุตสาหกรรมต่างๆที่ถูกคว่ำบาตรนี่แหละครับมันถูกลักลอบเข้าไป ในเรือต่างๆเหล่านี้ซึ่งปัจจุบันรัสเซียใช้การขนส่งทางทะเลแทนการเส้นทางทางบกและก็ทางอากาศซึ่งมันเสี่ยงจากการถูกสกัดกั้นนั่นก็คือเหตุผลที่กองเรือเงารัสเซียมันมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นมีหน่วยแวงเกอร์ Wagner นี่แหละครับหน่วย Wagner นี่แหละครับมาควบคุมมาคุ้มครองเพราะว่ารัสเซียจะใช้กองเรือเงานี่แหละครับในการขนอาวุธสนับสนุนจากชาติต่างๆไม่ว่าจะเป็นจีนเป็นเกาหลีเหนือนะครับเป็นอิหร่านรวมถึงอาจจะเป็นชาติต่างๆที่ยังมีแอบส่งกำลังสนับสนุนหรือว่าการขายอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการผลิตอุปกรณ์ทางทหารให้กับรัสเซียอาจจะเพื่อการแลกกับน้ำมันหรืออะไรนี่แหละครับซึ่งดูเหมือนตอนนี้เรือกองเรือเงาของรัสเซียมันมีปริมาณเพิ่มขึ้นเพื่อรัสเซียตอนนี้ก็ต้องดิ้นรนเหมือนกันเพื่อจะคงสภาพในการทำสงครามต่อไปนักรบ Wagner เนี่ยนะครับจะมีชื่อเสียงจากการสังหารทหารหนีทัพด้วยค้อนในบักมุดนะครับขณะนี้ถูกส่งไปประจำการในพื้นที่ที่มีเรือขนส่งพลเรือนของรัสเซียทหารรับจ้างนี่แหละครับจะติดอาวุธและกองกำลังโดยปฏิบัติการอยู่ใกล้เคียงกันรัสเซียส่งทหารรับจ้างเหล่านี้เพื่อคุ้มครองผลประโยชน์รัสเซียภายหลังมันถูกคว่ำบาตรอย่างหนักจากทั้งยุโรปโดยเฉพาะการคว่ำบาตรทางกลศาสตร์จากฝั่งของยูเครนนี่แหละครับมันกำลัง ลุกลามคุกคามในเรื่องของกองเรือเงารัสเซีย ในขณะที่ความชัดเจนในการพบกันกับทรัมป์วันนี้ของเซเลนสกี้นี่แหละครับดูเหมือนว่าพื้นที่ดอนบาสนี่แหละครับมันกลายเป็นพื้นที่จุดสำคัญในการที่จะมีการเจรจาหรือว่าตกลงกันใดๆสถานการณ์ดอนบาสตอนนี้มันกำลังเข้าใกล้จุดที่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการยุติสงครามและมันอาจจะเป็นจุดแตกหักจุดพักนะครับของสถานการณ์เมื่อเซเลนสกี้ส่งสัญญาณออกมาชัดเจนแล้วนะครับว่าเขาพร้อมจะถอยครั้งใหญ่ที่สุดเหมือนกันนะครับนับตั้งแต่สงครามที่มันปะทุกันนี่แหละครับโดยเซเลนสกี้ประกาศนะครับว่ายูเครนพร้อมจะถอนกำลังทหารออกจากบางพื้นที่ในเขตโดเนตที่รัสเซียควบคุมอยู่นะครับเพื่อเปิดทางเข้าสู่เขตปลอดทหารลดการปะทะและหยุดการสูญเสียเซเลนสกี้กล่าวต่อผู้สื่อข่าวในกรุงเคียฟระหว่างการนำเสนอแผนสันติภาพ 20 ข้อที่กำลังจะหารือกับทรัมป์ในวันนี้นะครับเซเลนสกี้กล่าวว่ายูเครนเปิดกว้างแนวความคิดในการปลอดทหารที่เขตเศรษฐกิจเสรีหากรัสเซียนี่นะครับยอมถอนทหารออกเช่นกันการเคลื่อนไหวครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นก้าวย่างที่สำคัญและเจ็บปวดสำหรับยูเครนถ้าเผื่อจะมีการสูญเสียดินแดนเพราะว่าก่อนหน้านี้เรื่องพื้นที่การสูญเสียดินแดนนี่แหละครับมันเป็นเส้นแดงที่เซเลนสกี้ประกาศไว้แล้วนะครับว่าจะไม่ยอมสูญเสียดินแดนแต่ดูเหมือนว่าการกดดันจากทางฝ่ายทรัมป์และทีมงานในเรื่องของการยุติ ยุติสงครามโดยอาจจะต้องมีการแลกเปลี่ยนพื้นที่นี่เลยครับเพื่อทำให้การเจรจามันสามารถดำเนินการไปต่อไปได้เพราะว่าการสูญเสียพื้นที่การยึดดินแดนนี่เลยครับยังกลายเป็นเป้าหมายสำคัญของปูตินที่ผนวกไว้ในรัฐธรรมนูญแล้วซึ่งเขากล่าวว่าเมื่อรัฐธรรมนูญประกาศมันก็เป็นหน้าที่ของปูตินที่ต้องตอบสนองนั่นหมายความว่ามันต้องยึดดินแดนของยูเครนให้ได้นะครับสถานการณ์มันกำลังมาถึงจุดที่เซเลนสกี้ยอมถอยเหมือนกันในการแลกเปลี่ยนที่จะทำให้สันติภาพมันเกิดขึ้นในดินแดนของประเทศยูเครนซึ่งมันอาจจะต้องยอมเฉือนพื้นที่ดินแดนบางส่วนนี่นะครับแลกกับการที่อเมริกาจะมาค้ำประกันความปลอดภัยซึ่งแนวทางชัดเจนมันจะเกิดขึ้นในการ พบปะกันในวันนี้นี่แหละครับซึ่งจะเกิดขึ้นที่บ้าน พักผู้นำที่ปาล์มบีชซึ่งก็เป็นบ้านพักส่วนตัวของทรัมป์ ขณะเดียวกันการโจมตีครั้งใหญ่ของรัสเซียที่เกิดขึ้นตัดหน้าการเจรจาการพบกันระหว่างทรัมป์กับเซเลนสกี้นี่แหละครับมันอาจกลายเป็นปัจจัยแทรกขึ้นมาแบบทันท่วงทีต่อท่าทีของปูตินในการทำสงครามท่านผู้ชมครับการที่ปูตินนะครับเจตนาเหมือนจะขัดขวางการเจรจาการพบกันระหว่างทรัมป์กับเซเลนสกี้นี่นะครับมันดูเหมือนว่าเจตนาแท้จริงของเขานั่นคืออะไรซึ่งแน่นอนแหละครับท่านผู้ชมครับมันส่งผลต่อการพบกันของทั้งสองในวันนี้เพราะว่าสัญญาณที่ปูตินส่งออกมานี่นะครับมันก็คือการขัดขวางและต้องการทำสงครามต่อไปนั่นเองไม่แน่นะครับท่านผู้ชมครับภายหลังการพบกันของคนทั้งสองนี่นะครับเซเลนสกี้อาจกลับออกมาพร้อมกับการกดดันการโจมตีกองเรือเงาของรัสเซียเพิ่มมากขึ้นซึ่งทรัมป์นี่แหละครับอาจสนับสนุนงานข่าวกรองมากขึ้นเหมือนเหตุการณ์เดือนกรกฎาคมนี่แหละครับภายหลังการพบกันของทั้งสองมันก็ตามมาด้วยปฏิบัติการมาราธอนการโจมตีโรงกลั่นคลังน้ำมันของรัสเซียอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมมาจนถึงปัจจุบันนี่แหละครับรวมถึงการพบกันครั้งนี้นี่ครับมันอาจจะตามมาด้วยการโจมตีกองเรือเงา ของกองเรือเงากองเรือขนส่งน้ำมันของรัสเซียซึ่งดูเหมือนว่าปูตินก็รู้ตัวนะครับจนต้องนำทหารWagnerนี่เลยครับขึ้นประจำการควบคุมบนเรือบรรทุกน้ำมันเงาต่างๆเหล่านี้ซึ่งมีกว่า700ลำซึ่งมันจะเกิดขึ้นใน4ทะเลนั่นก็คือทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทะเลดำทะเลอาซอฟรวมถึงทะเลแคสเปียนซึ่งเราก็ต้องมารอดูเลยนะครับว่าภายหลังการพบกันของเซเลนสกี้กับทรัมป์ในวันนี้เนี่ยครับข่าวที่ตามมามันจะเกิดขึ้นคือการโจมตีขนาดใหญ่กองเรือเงาของรัสเซียกว่า700ลำเหมือนที่เราพูดคุยกันในคลิปนี้หรือไม่
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ